สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องหัวโต channel อยู่นะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าวันนี้ทำไมถึงอยู่ในรถนะครับ อ่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งของรายการที่เป็นรายการใหม่ของผมเองนะครับ ชื่อว่าหัวโตบนดอยนะ ก็คือว่าเรื่องของเรื่องผมต้องไปใช้ชีวิตที่อำเภอเวียงแหงนะครับ หมู่บ้านสันแปลกเป็นบ้านของแฟน เพราะว่าเมื่อต้นเดือนธันวาเนี้ยพ่อของแฟนเขาเสียนะครับ แล้วทีนี้ก็เหลือแม่ แฟนก็เลยตัดสินใจอยากจะอยู่ที่บ้านนะครับ ไปใช้ชีวิตที่บ้าน ขอเท้าความนิดนึงก็คือว่าผมเปิดร้านตัดผมที่เชียงใหม่สองสาขาเนาะ ชื่อร้าน Big Head Barber นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจเซ้งทั้งสองร้านที่ที่เชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตที่เวียงแหงที่นู่นเลย เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญมากๆนะครับ ก็ร้านตัดผมนี้เปิดมาประมาณห้าปีละ เข้าปีที่หกแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมว่าชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ เพราะว่าเรามีวิชาอยู่กับตัว ตอนนี้ผมกำลังจะออกเดินทางนะครับ จากตัวเชียงใหม่ไปอำเภอเวียงแหง ระยะทางก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโล แล้วก็จากตัวอำเภอไปบ้านแฟนก็ประมาณ สิบสี่ สิบสาม โลนะครับ ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านิดๆนะครับ อ่า ตอนนี้ของเต็มรถเลย กำลังจะขนไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าระยะทางการเดินทางเป็นยังไง ยังไงก็ฝากติดตามการใช้ชีวิตที่เวียงแหงผมด้วยนะครับ ใน อี พี ต่อๆไป โอเค เดี๋ยวเรามาเดินทางด้วยกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกจากอำเภอสันทรายนะครับ มุ่งหน้าไปสู่อำเภอเวียงแหง ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ เราก็จะผ่านอำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตงนะครับ ผ่านอำเภอเชียงดาวนะครับรถค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ตอนนี้มีจะมันจะสายๆนิดนึง ต้องไปเติมลมยางนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่อำเภอแม่ริมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าปั๊มนะครับ เพื่อไปเช็คลมยางรถซะหน่อย ก็ ยังเยอะขึ้นอยู่ เดี๋ยวเราเข้าปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ตรวจลมยางรถ เพราะว่าขนของ เต็มรถเลยหนักมากครับ ตอนนี้รถค่อนข้างที่จะส่ายด้วยนะครับ เป็นปั๊มที่ใหญ่มากนะครับ ปั๊มที่อยู่ แม่ริมก่อนถึงสี่แยกที่จะขึ้นไปม่อนแจ่มอ๋อมีรถบิ๊กไบค์จอดอยู่นะครับ เราไปตีโค้งก่อน โค้งอย่างไกล เดี๋ยวรอน้องเขาเติม ลมยางให้เสร็จก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวลงไปเติมลมกันนะครับ เดี๋ยวล้อหน้าผมจะเติม สามสิบสอง นะ เพราะว่ารถบรรทุกเยอะ เอ๊ะมันขึ้น ยี่สิบเก้า นะครับ ไม่ถึง สามสิบสอง นะครับ เอาใหม่อีกรอบนึง โอเค ตอนนี้ตะกี้ก็มีปัญหาเรื่องเติมลมนิดหน่อยนะครับ เติมไม่เข้านะครับ ตอนนี้โอเคละ เดี๋ยวเราจะออกจากแม่ริมแล้วก็เดินทางต่อเข้าแม่แตงแล้วก็เชียงดาวนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ ผมใส่แมสตลอดเวลาเลย ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ กำลังระบาดระลอกใหม่ละ รถหนักนะครับ ก็เลยมีเสียงอึดอัดอึดอัดนิดหน่อย เราค่อยๆไปไม่รีบร้อนนะครับ ถึงตอนไหนก็ได้ ใครรีบก็แซงเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะเข้าอำเภอแม่แตงนะครับ ขับมาสักระยะหนึ่งผมไม่ได้ขับรถเร็วนะ ผมก็ขับเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ ก็ค่อยๆไป เพราะว่าของเยอะ อ่า ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่จะไปปายนะ ตรงไปก็ไปเชียงดาวไปอำเภอฝาง ชัยปราการแล้วก็แม่อายนะครับ ส่วนเวียงแหงอ่ะเราจะต้องเลี้ยวอีกที่หนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอีกที่หนึ่ง อะไรไม่รู้เพิ่งสร้างนะครับ เป็นเครื่องบิน โอเค ตอนนี้ก็เข้าแม่แตงแล้วนะครับ อำเภอแม่แตง ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตอำเภอเชียงดาวแล้วนะครับ ผ่านหนึ่งด่าน ช่วงนี้อากาศก็โอเคนะ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงก็ยังไม่ร้อนนะครับ ถนนก็ก็ขรุขระบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานเนาะ ภาพก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ติดไมค์นะ อาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยิน อาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาหลวงนะครับ นี่ สูงมาก สวยงามมากนะครับ เหมือนจะว่าเหมือนจะเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในในใน ในประเทศไทยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเขตอำเภอเชียงดาว แต่ว่าไม่ใช่ตัวอำเภอนะครับ ตัวอำเภอเราต้องเลี้ยวขวาเข้าไปอีก โอ้โห อัน อันนี้เราก็ออกจากเขตตัวเชียงดาวมานิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าตรงไปจะไปฝางชัยปราการแม่อายนะครับ แต่ถ้าไปเวียงแหงเราจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ก็ยังไม่อ่าก็ยังไม่ได้ขึ้นเขานะ ทางก็ยังไม่โหดนะครับ ก็ยังเป็นทางปกติอยู่ ตอนนี้ก็เข้าสู่เมืองงายนะครับ เขาเรียกว่าเมืองงายนะแถวนี้นะครับ เป็นตำบลนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเจริญเหมือนกัน ผมจะต้องขับรถเอียง เสียวมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ เขาขับค่อนข้างที่จะขับกลางเลนเลย นิดนึง ค่อยๆระวังเอา ตอนนี้ก็ออกจากตัว ตำบลเมืองงายออกมา ประมาณสัก สองสาม กิโลนะครับ ก็จะมาถึง ทางแยกนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปอรุโณทัย อรุโณทัยก็เป็นตำบลตำบลหนึ่งนะครับ นี่ครับเวียงแหง ตรงไปก็ไปอ่างขางได้นะครับ ตามป้ายเลย เวียงแหงต้องเลี้ยวซ้าย โอเค ตอนนี้ผมก็ขับรถในเขานะครับ ในเขา อันนี้เป็นสวนส้มนะ สวนส้มเขียวหวาน เวียงแหงนี้ก็จะทำการเกษตรเป็นหลักนะครับ ถ้าขึ้นชื่อเลยก็จะเป็นกระเทียมนะ แล้วก็จะมีพวกสวนส้มแซมแซมนะครับ แล้วก็มีพริกนะครับ ส่วนใหญ่ก็หลักๆก็จะทำกระเทียมกันซะเยอะนะครับ ทางก็จะเป็นเนี้ยทางโค้งซะส่วนใหญ่ ต้องค่อยๆขับนะครับ แต่ถ้าคนเจ้าถิ่นแถวนี้เขาขับกันแบบชำนาญละ เขาจะขับเร็วหน่อย เห็นไหมเจ้าถิ่นมาละ ค่อยๆไป ส่วนใหญ่เขาจะทำพวกเกษตรกรนะครับ อาชีพหลักๆ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่เขตอำเภอเวียงแหงนะครับ อันนี้จะเป็นประตูเข้าสู่เขตอำเภอเวียงแหงนะ เดี๋ยวผมจะพักรถที่นี่นิดนึงนะครับ เพราะว่าขับมาหลายชั่วโมงละ ขอยืดเส้นยืดสายหน่อย พาไปดูวิวนะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวให้กินด้วย ก็มีร้านค้าขายผลไม้ครับ ขายลูกพลับขายอะไรโอ้ เดี๋ยวพาไปดูวิว วิวสวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นชิงช้า คงจอดพักรถสัก แป๊บหนึ่งอะครับ แล้วค่อยเดินทางต่อ ก็จะเป็นภูเขา เนี่ยครับ สวยงามอยู่นะ โอเค เดี๋ยวพักรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน โอเค ตอนนี้ก็ กำลังจะเข้าตัวอำเภอเวียงแหงแล้วนะครับ ก็ สองข้างทางเดี๋ยวนี้ก็จะมีการสร้างรีสอร์ทรีสอร์ทนะ เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยว อี พี ถัดๆไปผมก็จะรีวิวที่ท่องเที่ยวที่เวียงแหงให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ ทางโค้งดูมุมนี้นะครับ ถนนหนทางก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดี ตรงนี้ข้างหน้านี้เหมือนจะเป็นอนุสาวรีย์ของพระนเรศวรนะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านเคยมาประทับที่นี่หรือว่ามาทำอะไรสักอย่างเดี๋ยว เดี๋ยววันหลังผมจะพามาเที่ยวนะ ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่มี อ่าประวัตินะครับ มีประวัติ อ่า เราจะเข้าตัวอำเภอเวียงแหงแล้วนะ นี่ครับ ข้างหน้านี้นะครับ เป็นตัวอำเภอละ โอ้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  ปุ๊บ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  สำหรับเวียงแหงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีวัฒนธรรมที่หลากหลายเนาะ มี อ่า คนที่อาศัยอยู่ หลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ศึกษามาทำความรู้จักกับที่นี่กันใน อี พี ต่อๆไปเนาะ ครับ ถึงแล้วอำเภอเวียงแหงนะครับ นี่นะครับตัวอำเภอ ตัวอำเภอมีแค่นี้นะครับ แล้วผมก็จะขับรถต่อจากตัวอำเภอไปอีกประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ โลนะครับ เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียว อ่าหมู่บ้านข้างหน้านี้นะครับ จะถึงแล้วโอ้ถนนขรุขระนิดนึงครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยในการเดินทางนะครับ เพราะว่ามาเร็วไม่ได้ของค่อนข้างที่จะเยอะกลัวของแตกนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปขนของก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม สวัสดีครับ